ปินนักร้องดาราน่ะจะไปถามหาเขาว่า เขาทำไมเป็นทรงนี้ เป็นท่านี้ เออ เป็นนั่นเป็นนี่ อันนี้มันปีสองพันยี่สิบสี่แล้ว มึงเข้าใจบอเออ เธอเข้าใจบอหนู
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นั้นเฮาสิมาเว้าถึงประเด็นดราม่าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะ ซึ่งหลังจากที่เฮาห่างหายกันไปนาน ไปเว้าข่าวของแม่ตากท่องปลอมเนาะค่ะ และก็เว้าถึงข่าวของน้องผู้กันกับน้องแมงปอ ที่นี่เฮากะสิมาเว้าข่าวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งเกิดประเด็นดราม่ากันแบบสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ประเด็นดราม่าที่ว่านี่ก็คือเป็นประเด็นดราม่าที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดนคนบูลลี่ เขามาบูลลี่ มาคอมเมนต์ต่างๆนานา จากประเด็นที่มี เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นนั่นได้ตัดคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีการเดินท่าทางการเดินของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็มีบุมาบูลลี่เรื่องเพศของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วชาวโซเชียลท่านนี้เนาะเพิ่นก็ตัดคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังเดินแบบกรีดนิ้วกรีดอีหยังเนาะ และเพิ่นโพสต์ลงไป เพิ่นโพสต์ว่าบอสบิ๊กน่ารักมาก มาร่วมงานบวงสรวงอีสานนครศิลป์ แต่จุดประสงค์ของการที่ของเพิ่นตัดคลิปไปนั้นเพื่อที่สิบูลลี่ เพิ่นบ่ได้แบบเจาะจงคำเว้าที่แบบบูลลี่ แต่คนเขาก็เข้าใจได้ว่าเพิ่นเจาะจงที่สิตัด เพื่อที่สิเอามาบูลลี่ในเรื่องเพศของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และหลังจากที่เพิ่นได้โพสต์คลิปลงไปเนาะค่ะ ก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาเว้าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันหลายเลย จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของเพจดัง เจ๊มอยร้อยแปดนะคะ วีหนึ่งเพิ่นก็ได้ตัดเอา อ่า เอามาสรุปและก็เอาคำเว้าที่เขาไปคอมเมนต์เว้าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันหลาย เอามาโพสต์ลงในเพจของเพิ่นเนาะค่ะ โดยเพิ่นก็โพสต์ข้อความนำ ส่วนคอมเมนต์ที่เว้าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สิมีคอมเมนต์ว่า สรุปสาวแม่นบ่สูอ่า อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ว่าย่างให้มันแม่นๆแน่บักลา ถ้าเดินชัดเลยว่าซั่นถามหน่อยเขาเป็นเกย์ไหมว่าซั่น ถ้าเดินคือฮ่าฮ่าฮ่าว่าซั่น เดินค่ะหญิงอ่าใส่รูปหัวเราะอีกอ่าขอโทษนะครับทุกคนผมบ่แม่นเกย์ผมบ่แม่นเกย์ผมเป็นชายแท้ดูท่าเดินว่าซั่น ก็เลยทุยมากกรีดกายกว่ากูอีกชอบจังว่าซั่น กะเทยคักๆว่าซั่น อีกอันนึงก็ว่า ออกสาวตอนเดิน อีกอันนึงว่า เสือเริ่มออกลายแล้วอ่า ท่าเดินน่วยนาดมากว่าซั่น จีบมือสวยแท้สาวน้อย ดีแล้วครับที่เฮาเลือก ทางเดินที่ถูกต้องของเฮาโล่งอกแล้วบอดแพ้วพราวว่าซั่น ทิฟฟานี่คนต่อไปเพคะว่าซั่น เดินตูดบิดเลยนะว่าซั่น บิ๊กเยลโล่ ตูดชัดๆไม่ยางคือแท้ว่าซั่นนี่คือคอมเมนต์บางส่วนเนาะค่ะ ทางด้านของเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะคะเพิ่นก็เลยโพสต์ข้อความว่า เมื่อ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งได้ลงคลิปของบอสบิ๊กในงานหนึ่งแต่กลับมีชาวเน็ตหลังเขามาเม่นบูลลี่เรื่องเพศ บอสบิ๊กก็เลยขอสอนแบบจุกๆบอสบิ๊ก สอนกลับว่า สังคม สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเป็นคนที่มีความรู้มีความทันสมัยมันสิบ่มาคอมเมนต์แบบนี้ ไปเว้าถึงบุคลิกของคนอื่นกลางสื่อมันแปลว่าคุณบ่มีมารยาทบ่มีการศึกษา บางคนก็มาเม่นว่าเดินสาวมาก แล้วตูสาวแล้วมันเป็นอีหยังกูขอเข่ามึงกินบ่กูสิเป็นอีหยังกะเรื่องของกูกูเป็นผู้บริหารแต่คนที่เม่นฉันเนี่ยเป็นบริหาร อยากให้เบิ่งที่ผลงานของฉันฉันทำงานฉันบริหารงานเธออยากเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศเธอก็ต้องหยุดบูลลี่เพศที่เธอเป็นก่อน บางคนก็มาคอมเมนต์ว่าเป็นลุกหรือเป็นลับ สภาพของคนเม่นบวกไฟแล้วทั้งฉีดปากทั้งใส่เสื้อเอวลอยฮ่าฮ่าฮ่าบูลลี่มาบูลลี่กลับนะ โยนก้อนหินมาเฮาก็บ่โยนสำลีให้คุณนะ ถ้าเธออยากสิเจริญเธอต้องเบิ่งว่าคนอื่นเขาเฮ็ดจั่งใดเขาถึงเจริญ เป็นหยังเขาถึงรวยถึงดังบ่แม่นเอาแต่มาเม่นแล้วบ่ได้เงินข้าสั่นชีวิตเจ้าก็บ่อยู่แบบเดิมแบบนี้เด้ เม่นคนอื่นก็เบิ่งว่าเจ้าของนั่นมีความสามารถเท่าเขาหรือบ่เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตของเจ้าของให้มันดีใช้ชีวิตให้มีความสุขซะเด้อ ส่วนกูบ่ต้องเว้าอีหยังล่ะเพราะว่าบอสบิ๊กนั่นเว้าไว้เบิดแล้วหูยจุกทุกดอกเจ็บทุกคำ
คลิปนี้นี่คลิปนี้นี่นี่นี่คลิปได้ละสูเอาหาย คลิปนี้นี่คลิปนี้ คนดูเยอะมากเออเลิศฉันชอบ มันก็จะมีคอมเมนต์ประมาณนี้ เออเห็นป่ะนี่ <coughs> ใช่ล่ะเป็นเสียระบอกไม่ลบอะไรบอก หายซ้ำปะนี้ใช่ล่ะ มันก็จะมี เยอะอยู่อันนี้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 คือ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านเนาะ แต่มันจะมี เอามันออกตีอีซุปนั่น อย่าไปหาอ่านเอาไปหาอ่านเอา ไปหาอ่านเอาแต่ส่วนมากไม่มีอะไรก็มีแต่ เอฟ ซี พี่บ้านฟินแลนด์เข้าไปจัดการ แต่ผมก็อยากจะฝากบอกแบบว่า สังคม สองพันยี่สิบสี่ เนาะคือ พูดถึงเรื่องเพศก่อนอันดับแรกเลยถ้า ถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่ทันสมัยอ่ะ คือมันจะไม่คอมเมนต์แบบนี้ต่อไม่ให้ต่อไม่ไม่ใช่ผมนะต่อให้ไม่ใช่พี่บ้านฟินแลนด์แต่ว่า สมมุติเป็นคนอื่น เป็นคนอื่นที่เขาเป็นบุคลิกแบบเราน่ะสมมุติ บุคลิกของเขาเป็นแบบนี้ คุณไปเขาเรียกว่าอะไร ไปเล่าเรื่องบุคลิกของคนอื่นกลางซื่อนี่ มันถือว่าคุณบ่มีมารยาท ไม่มีการศึกษา ฝากไว้อย่าไปหา อินฟูท่านอื่นก็ช่างไอศิลปินนักร้องดาราน่ะ อย่าไปถามหาเขาว่าเขาทำไมเป็นทรงนี้เป็นท่านี้เออ เป็นนั่นเป็นนี่อันนี้มันปีสองพันยี่สิบสี่แล้ว มึงเข้าใจบ่ เออ เธอเข้าใจบ่หนู บัดเนียน คือเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเราเราขำๆแต่ว่า เราฝากไว้ว่า เผื่อไปเจออินฟลูท่านอื่นคอยดับหัวซ่า คันเจอพวกกันพวกเรื่องเรื่องมากเนาะเขาก็สิหนึ่งเขาจะฟ้องร้อง สองเขาก็จะ แขวนให้คนด่าเธอ แต่ฉันไม่ทำเพราะว่าอะไรฉันจะมาเตือนเฉยว่า โตโตกันแล้วลูกเอ้ยเอออ่านคนเมนว่าโอ๊ยเดินสาวมากแล้วกูสาวแล้วกูเป็นอย่างกูขอเขามึงกินจีนี่จังไหน กูคือบ่ได้ขอเขาสูกีกูคือบ่ได้ขอเขาในเราสูกูคือเฮ็ดงานงกงกอยู่ เออ กูจะเป็นอย่างเรื่องของกูกูเป็นผู้บริหาร อันซุ่ม เมียในฉันเนี่ยคือ บริหารไม่บริหารในซุ่มบริหาร แต่เรามือสูยังเลี้ยงปลายของบกลุ่มอยู่ สูเบิ้งกูแน่ ฉันอยากให้เธอเบิ้งฉันที่ผลงานเออฉันบริหารงานฉันทำงาน ให้เบิ้งความสามารถฉันได้บ่ สิมาอีหยังกับเพจกูทักแท้กูสิเป็นยังไงกูเป็นตัวกูไม่ได้ขอเขาอยู่หรอกสู้กินแม่ให้บอสั่น เออเลี้ยงกูกับลูกกับเลี้ยงได้ปกติอยู่ดิ ลูกฉันกับฉันก็เลี้ยงของฉันได้ปกติ เออ ค่าเทอมปีละจักแสนฉันกระจายเด้อเธอ เออ มันลบเม้นตัวเองออกแต่ฉันแคปไปหมดแล้ว แล้วคนยังข่อยนี่คือไม่ฟ้องไม่ตาม ไม่อันนี้แต่ว่าฉันอยากเธอมาดูไลฟ์สดฉันว่า เธอต้องโตเธอต้องทันสมัย เธออยากเรียกร้องสิทธิ ความเท่าเทียมทางเพศเธอต้องหยุดบูลลี่เพศที่เธอเป็นก่อน ส่วนมากมีแต่พวกเป็น ออซื้อ ที่ว่าเมียนน่ะว่าเมียนในข่อยนาซีนั่นกับมีแต่พวกเกย์ ทำไมเกย์ถึงต้องไปหาสอบหาว่ามึงเป็นเกย์หรือเปล่าทั้งที่ตัวเองก็เป็นเกย์เกย์เขาคนที่เขาดีมีเยอะเป็นทั้งประเทศแต่มันจะมีพวก แอล จี บี ที คิว ประเภทหนึ่งที่แบบว่า ชอบไปสอบหาว่ามึงเป็นหรือเปล่ามึงเป็นเปล่ามึงเป็นอะไร มึงบอกบอมึงเป็นหยัง มึงขาดความอบอุ่นบอหรือจังได อะไร อย่างซุปนี่ ทีมงานสามารถทายสักอย่างเลย เจ๊เต่าบางปูสวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าใจไหมเธอ เธอเรียกร้องสิทธิ ให้สมรสเท่าเทียมได้ทั้งประเทศไทยใช่ไหมเขาก็ให้ผ่านแล้วนี่ใช่ไหม แต่ มันย้อนแย้งเวลาเธอไปเจอนักร้องดารา บักอันนี้เป็นผู้ชายบ่นี่บักอันนี้เป็นทอมบ่นี่บักอันนี้เป็น สติจะแม่นปึกจะแม่นบ่ได้หนังสือจะแม่นบ้านนอกโอ้ย กูอยากพาไปเรียนหนังสือมาอีกรอบหนึ่งดี เออ ว่าให้เขานั่นสิเธอดูฉันก่อนนะ เธอจะมาว่าให้ฉันอ่ะฉันฉันฉันทำงานฉันบริหารคนดี ฉันไม่ได้เป็นบ้าบอฉันไม่ได้เป็นบ้าบอดี นัดที่มาไอเบนมายัง
ยัง ที่ไหน
ซื้อไฟอยู่ ชาร์จรอก็ได้
ที่เดี๋ยวไม่จะไปดู
ไลฟ์สดครับ เอาไหมใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมเดินไปไปไปกันเดี๋ยวไปไปไปอะไรวันนี้ เออเออ นั่นแหละพี่น้อง มันจะติดข้าเจ้า นั่นแหละฉันก็เลยแบบว่า ฉันก็เลยอยากว่าฉันอยากพาเธอไปเรียนหนังสือ อีกหนึ่งรอบว่าการศึกษานี่มันสำคัญเออ ว่า ว่า เรื่องเพศนี่พี่น้องเรื่องเพศเรื่องอะไรนี่ เขาต้องย้อนไปก่อนว่าสมัยตะกี้มันจะมีอยู่สมัยก่อนมันจะมีประเภทแบบว่า สมัยก่อนมีมีประเภทที่แบบว่า เขาเรียกว่า ผู้เฒ่ากสิบยอมรับ เพศที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก แต่อันเนี้ยข่อยอยากบอกว่า ต้องไปเรียนหนังสือใหม่อีหลีเธอต้องไปเรียนหนังสือใหม่อีหลี เธอต้องไปเรียนหนังสือใหม่ที่แท้จริงของจริงและของแท้อีหลี ฉันฉันแต่ว่า เอ้ยกูอีกนิดนึงกูอยาก กูอยาก พางไปเรียนหลักสูตรการศึกษาที่แบบว่า สองพันยี่สิบสี่ แอมบอกเอา คือโลกอนสันฝนลิ้นเหรอ เปิดไฟนะ เออ ฝนลิน ฝนลิน บวกกับมันจะไปติดข้าเจ้าพี่น้อง พี่น้องพ่อมา มองอะไรมาได้
ภาพที่เห็นไหม
ใช่ นี่ตัวนี้
นั่งยืนแบบ
บ่ไปสนใจไปไหม
สี่สี่คนเดียว
พี่น้องครับว่าเออสว่างสวยมากรอน้องเบนอยู่เพราะเพราะน้องเบน ไปซื้อไฟอยู่เพราะว่าบ้านเรามันอุ๊ยนาตี้ไฟ หลอดไฟเรา
เอาว่ามันซื้อหลอดไฟนี่เด้ซื้อหลอดไฟอะไรหลอดไฟแต่งหน้าบ่
บอสไฟ บอสไลฟ์คนเข้ามาดูไม่บอสจะพูดให้ฟังเรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบขำๆแต่ว่า แต่ว่าฝากถึงคนที่ลงคลิปอะไม่ต้องไม่ต้องลบนะเพราะว่ากลัวเขาตกใจ
ไม่เกี่ยวกับคนลงคลิป
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนลงคลิปปรารถนาดีแล้วกับเห็นความตาหักความหนึ่งของเรา
เออแต่แต่ฉันจะ แต่มันอดเขาเมียนหายหมดเลยเอออีพอเมียนหายหมดเลย
ลบหรอ
บลู
ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ
แต่แต่ว่าแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ต้องลบไม่อะไรเพราะว่า เราอยากให้เขามาฟังแล้วว่าเออเธอต้องโตได้แล้วไอการที่เธอไปเม้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ต้องการไปเรียกร้องหาสิทธิเพศของคนอื่นนะคุณต้องการอะไรชีวิตคุณทำอะไรอยู่แล้วฉันทำอะไรอยู่ฉันเป็นใครเนื้อออกปะต่อให้วันนี้ฉันเป็นอะไรฉันเป็นใครเออ ฉันทำงานอ่ะที่อย่างแต่เหมือนเบืองฉันกวนฉันก็อยากบอกเธอแต่ว่าพวกที่เมียนน่ะก็เป็น แอล จี บี ที หมด แล้วคุณจะมาเรียกร้องหา หาอะไรอีกจะจีนามันเป็นเรื่องอย่างของเธอ ก็แต่อยากหัวแบบตะลึกตวนนะมากับ กับพ่อในไม่น่าบอกพี่น้อง
ซึ่งหลังจาก ที่เพจเจ๊มอยร้อยแปดเนาะค่ะ เพิ่นได้โพสต์ข้อความนี้ลงไป ทางด้านของชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คือกันเนาะค่ะ โดยเขามาคอมเมนต์ว่า ผู้ชายบางคนแม่นทั้งแท่งความรับผิดชอบยังบ่ได้ขี้เล็บของผู้ใหญ่บ้านบิ๊กเลยนะ คนที่เพิ่นนั่นเบิ่งดูแลครอบครัวดี ถ้าฉันได้ผัวแบบนี้ ฉันก็ฮักเทิดทูนเลยแหละ อันนี้จริงค่ะ คนเฮาสิเบิ่งที่บุคลิกภายนอกมันวัดกันบ่ได้เด้อ ว่าเขาสิเป็นแบบใด จะด่ากันเรื่องทั่วไปก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่เรื่องเพศนี่เรื่องนี้มันคือความอ่อนไหวของสังคม บ่ต้องปิดหน้ามันดอกค่ะ เปิดแอคเข้ามาเลยจ้า สิได้ตามด่าเรียงโต ปัจจุบันนั้น โฟกัสที่หาเงิน รับผิดชอบครอบครัวจ้า สะใจมากค่ะบอส ความรับผิดชอบเขาสูงกว่าผู้ชายแม่นๆหลายๆคนเด้อค่ะ สะใจมาก พวกบ่ให้เกียรติคนอื่น บ่ว่าสิเพศใด แค่เขาทำมาหากินก็ควรสิยินดีกับเขา สะใจบริหารว่าซาน ฮ่าฮ่าฮ่าจุกแทน ตอกกลับแบบได้สะใจ ถูกทุกข้อเลย เนี่ย ทุกมื้อนี้บ่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ ผู้ชายที่เก่ง ซื่อสัตย์ และก็ฮักครอบครัวแบบนี้ ฉันหามาครึ่งชีวิตแล้วยังบ่เจอเลย แม่นอีหลีสิมาเม้นอิหยังเขาก็เบิ่งเจ้าของก่อน ว่าเฮ็ดได้เท่าเขาอยู่บ่ สาระแน ชีวิตตัวเอง เอาให้มันรอดก่อน อย่ามาสาระแนแต่เรื่องคนอื่น ไปบูลลี่เขา แล้วก็กินข้าวได้แซ่บแบบเขาได้แซ่บหรือจั่งใด มีความสามารถได้แบบเขาบ่ บ่ฮู้เด้อทุกมื้อนี้ฉันก็บ่ได้มานั่งโฟกัสว่าไผเป็นอิหยังเพศใดท่านั่งท่าเดิน แค่เป็นคนดีฮู้จักทำมาหากินสุจริตบ่เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอ การเหยียดหรือบูลลี่ในสังคมเฮายังมีให้เห็นอยู่อีกหลาย โดยบางเทื่อผู้ที่กระทำเองบ่ฮู้โตว่าสิ่งที่เว้าไป อยู่นั่นเฮ็ดให้ผู้ฟังบ่สบายใจ ดังนั้นก็ควรฉุดคิดก่อน หยุดแล้วก็คิดเพื่อหยุดการบูลลี่ มันอาจสิทำลายคนคนหนึ่งให้เขาเจ็บปวดมากเด้อจ้า